พบกับงานติดตั้งถังกรองน้ำใช้ภายในบ้านนะครับ วันนี้หน้างานอยู่อำเภอพระทองคำจังหวัดนครราชสีมา
วันนี้เราเดินทางไปที่อำเภอพระทองคำ จังหวัดนครราชสีมา โดยเป็นงานติดตั้งระบบประปา ติดตั้งถังกรองน้ำใช้ภายในบ้าน พร้อมติดตั้งเครื่องกรองน้ำดื่มระบบ Ro หน้างานลูกค้าใช้น้ำบาดาล พบปัญหาน้ำมีคราบหินปูน และคราบตะกรัน วันนี้ลูกค้าเลือกใช้เป็นชุดโปรโมชั่นติดตั้งถังกรองน้ำใช้ภายในบ้าน พร้อมติดตั้งเครื่องกรองน้ำดื่มระบบ Ro ถังกรองน้ำใช้ภายในบ้านรุ่นนี้เป็นถังขนาดความจุสารกรอง 50 ลิตร ซึ่งถังใบที่ 1 บรรจุสารกรองแมงกานีส และสารกรองคาร์บอน ซึ่งทำหน้าที่กรองสารแขวนลอย ตะกอนแดง สนิม กลิ่น สี และสารเคมีปนเปื้อน ถังใบที่ 2 บรรจุสารกรองเรซิน ช่วยเรื่องความกระด้างของน้ำ คราบหินปูน และแคลเซียมในน้ำ ทางเรามีบริการดูแลเกี่ยวกับระบบน้ำครบวงจร เริ่มตั้งแต่ออกแบบระบบ ติดตั้งระบบกรองน้ำใช้ภายในบ้าน ไปจนถึงระบบโรงงานอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ เปลี่ยนถ่ายสารกรองน้ำทุกชนิด จำหน่ายอุปกรณ์เกี่ยวกับเครื่องกรองน้ำทุกชนิด ทางเรายินดีให้คำแนะนำเบื้องต้น โดยไม่คิดค่าบริการ ด้วยทีมช่างที่มากประสบการณ์กว่า100งานติดตั้งในหลายจังหวัด สามารถติดตามข่าวสารและโปรโมชั่นใหม่ๆจากทาง PremiumDrinks ได้หลากหลายช่องทาง ทั้ง Facebook บริษัท PremiumDrinks จำกัด และรับชมคลิปงานติดตั้งต่างๆ ได้ทาง Channel YouTube PremiumDrinks
สั่งซื้อออนไลน์ได้แล้ววันนี้ที่ Shopee และ premiumdrinkstore.com ช็อปเลย